ปัญหาและเฉลยวิชาธรรมะ นักธรรมชั้นเอก สอบในสนามหลวง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 โจทย์ปัญหาข้อที่ 1 บุคคลเช่นไรชื่อว่าติดอยู่ในโลก ผู้ติดอยู่ในโลกจะได้รับผลอย่างไร คำตอบ บุคคลผู้ไร้พิจารณาไม่อย่างเห็นโดยถ่องแท้เพลิดเพลินในสิ่งอันให้โทษ ระเริงจนเกินพอดีในสิ่งอันอาจให้โทษ ติดในสิ่งอันเป็นอุปการะชื่อว่าติดอยู่ในโลก ย่อมได้เสวยสุขบ้างทุกข์บ้างอันสิ่งนั้นๆพึงอำนวย แม้สุขก็เป็นเพียงสามิตคือมีเหยื่อเจือด้วยของล่อใจ เป็นเหตุแห่งความติด ดุจเหยื่อคือมังสะอันเบ็ดเกี่ยวไว้ โจทย์ปัญหาข้อที่ 2 คำว่ามารและบ่วงแห่งมารหมายถึงอะไร คำตอบ คำว่ามารหมายถึงกิเลสกามอันทำจิตให้เศร้าหมอง ได้แก่ตัณหาราคะและอรติ เป็นต้น คำว่าบ่วงแห่งมารหมายถึงวัตถุกาม ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ โจทย์ปัญหาข้อที่ 3 คำว่ามัทนิมัทโนธรรมยังความเมาให้ส่าง หมายถึงความเมาในอะไร คำตอบ หมายถึงความเมาในอารมณ์อันยั่วยวนให้เกิดความเมาทุกประการ เช่นชาติสกุลอิสริยะบริวารก็ดี ลาภยศสรรเสริญสุขก็ดี ความเยาว์วัยความไม่มีโรคและชีวิตก็ดี นับเข้าในอารมณ์ประเภทนี้ โจทย์ปัญหาข้อที่ 4 วัตตะในคำว่าวัตถุปเฉโท นั้นหมายถึงอะไร และตัดวัตตะได้อย่างไร คำตอบ หมายถึงความเวียนเกิดด้วยอำนาจกิเลสกรรม วิบาก ตัดขาดได้โดยการละกิเลสอันเป็นเบื้องต้นเสีย โจทย์ปัญหาข้อที่ 5 โลกามิตรคืออะไร ที่ได้ชื่ออย่างนั้นเพราะเหตุไร คำตอบ โลกามิตรคือกามคุณห้า ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าปรารถนาน่าใคร่ น่าชอบใจ ได้ชื่ออย่างนั้น เพราะเป็นเครื่องล่อใจให้ติดอยู่ในโลก ดุจเหยื่ออันเบ็ดเกี่ยวไว้ฉะนั้น โจทย์ปัญหาข้อที่ 6 คติคืออะไร สัตว์โลกตายไปแล้วมีคติเป็นอย่างไรบ้าง คำตอบ คติคือภูมิหรือภพเป็นที่ไปหลังจากตายแล้ว มีคติเป็นสอง คือ 1. ทุคติภูมิเป็นที่ไปข้างชั่ว ซึ่งเกิดจากการประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจ 2. สุคติภูมิเป็นที่ไปข้างดี ซึ่งเกิดจากการประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจ โจทย์ปัญหาข้อที่ 7 ผู้เจริญเมตตาเป็นประจำย่อมได้รับอานิสงส์อะไรบ้าง จงตอบมา3ประการ คำตอบ 1. หลับอยู่ก็เป็นสุข 2. ตื่นอยู่ก็เป็นสุข 3. เทวดาทั้งหลายย่อมรักษา อานิสงส์มีทั้งหมด 11 ข้อให้เลือกตอบเพียง 3 ข้อนะครับ โจทย์ปัญหาข้อที่ 8 สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้ผลต่างกันอย่างไร คำตอบ ให้ผลต่างกันดังนี้ สมถะให้ผลอย่างต่ำ ทำให้ระงับนิวรณ์ได้ อย่างสูงทำให้เข้าถึงฌานต่างๆได้ ส่วนวิปัสสนาให้ผลอย่างต่ำ ทำให้ได้ปัญญาเห็นสัจธรรม อย่างสูงทำให้ได้บรรลุอริยผลพ้นจากสังสารทุกข์ โจทย์ปัญหาข้อที่ 9 คนศรัทธาจริตมีนิสัยอย่างไร คนประเภทนี้ควรเจริญกรรมฐานใดบ้าง คำตอบ คนศรัทธาจริตมีนิสัยเชื่อง่ายๆ ในถ้อยคำวาจาที่กล่าวดีและชั่ว ที่เป็นบุญและเป็นบาป เป็นต้น คนประเภทนี้ควรเจริญอนุสติกรรมฐาน 6 ประการ คือพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ และเทวตานุสติ โจทย์ปัญหาข้อที่ 10 อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานได้แก่อะไร คำตอบ อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน คือสังขารทั้งหลายทั้งที่เป็นอุปาทินกะและอนุปาทินกะ หรือธรรมในวิปัสสนาภูมิคือขันธ์อายตนะธาตุ เป็นต้น